สิบเจ็ดนาฬิกา ตรงนะครับ น้ำยังออกเต็มท่อ ปั๊มขนาด ห้าจุดห้า แรงม้า สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ ท่อออกสามนิ้ว
โล่งไม่มีอะไรไม่ยากเลย
ห้าโมงเย็นเป๊ะ น้ำยังออกอยู่นะครับ เต็มท่อเลย ใช้กับ แผงโซลาร์เซลล์ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ สิบหกแผง นี่ลุงเจ้าของบ่อ เป็นไงลุง แรงไหม
แรง
สุดยอด จะทำอ้อยกี่ไร่นะตรงเนี้ย
ตรงนี้ทำสิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่นะครับ
น่าจะ
เอ่อหญ้าด้วย แล้วก็ที่จะทำอ้อยด้วยประมาณสิบ ยี่สิบกว่าไร่
หญ้านี่ก็เจ็ดแปดไร่
กับ ปั๊ม ห้าจุดห้า แรงนะครับ เวลาห้าโมงเย็น ตรงเป๊ะ น้ำยังออกอยู่ เอ่อบ่อนี้นะครับ เป็นการ รับทุนส่งเสริมจากโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีนะครับ ผ่อนห้าปีนะครับ เจ้าของไร่ก็จะทำอ้อยนะครับ ก็ได้ใช้งบของโรงงานนะครับ มิตรผลสิงห์บุรี ครับในการติดตั้งผ่อนห้าปีครับ ร่วมโครงการ ระบบชลประทาน ห้าโมงเย็นครับ น้ำยังออก เต็มท่อเลย ท่อออกสามนิ้ว
ลาย
โครงสร้างเสาปูนนะครับ
ลาย เครื่อง
โครงสร้างเสาปูน เหล็ก กัมมันไนท์นะครับ เสหน้าสี่แปร หน้าสาม ครับ กับ เวลาเย็นๆ เป็นบ่อเจาะใหม่นะครับลูกนี้ หน้าหกขนาดหกนิ้ว ลึกสี่สิบเมตรนะครับ ยี่สิบวา หย่อนไปห้าท่อนครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ห้า แปด สาม หก ห้า พิกัดตรงนี้หลังวัดประดับ ตำบล บางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ขอบคุณครับ